โควิดวันนี้ไทยติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย เสียชีวิตอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย กลับบ้านได้ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ด ราย และผู้ติดเชื้อในเรือนจำ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม แปดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสม หกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย หายป่วยเพิ่ม สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า ราย